คดีนี้ศาลพิพากษาว่า คดีก่อน โจทก์ฟ้องเรียก ผิดสัญญาหย่า และแบ่งสินสมรส โดยมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน มิได้ฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่อย่างใด ฟ้องคดีนี้ จึง ไม่เป็นการรื้อร้องฟ้องกันอีกในประเด็น ที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน จึงไม่เป็นฟ้องซ้ำ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 13723/2557 นางทอทงโจทก์ นายปอปา จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยแบ่งสินสมรสแก่โจทก์กึ่งหนึ่ง หากแบ่งไม่ได้ให้ชดใช้เป็นเงินจำนวน 615,000 บาท และให้จำเลยจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดู บุตรผู้เยาว์เดือนละ 3,000 บาทนับแต่วันจดทะเบียนหย่าจนกว่าบุตรจะบรรลุนิติภาวะหรือ จ่ายครั้งเดียวจำนวน 300,000 บาท จำเลยให้การและฟ้องแย้ง ขอให้ยกฟ้อง และขอให้พิพากษาให้เพิกถอนอำนาจปกครองของโจทก์ และให้จำเลยเป็นผู้ปกครองบุตรผู้เยาว์เพียงฝ่ายเดียว โจทก์ให้การแก้ฟ้องแย้งขอให้ยกฟ้องแย้ง ในวันนัดชี้สองสถาน คู่ความแถลงขอสละประเด็น ข้อพิพาทอื่น คงเหลือประเด็นข้อพิพาทดังนี้ 1. ที่ดินโฉนดเลขที่ 1584 เป็นสินสมรสหรือไม่ 2. โจทก์หรือจำเลยสมควร เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ และ 3. จำเลย ต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์แก่โจทก์หรือไม่เพียงใด ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลย แบ่งที่ดินโฉนดเลขที่ 1584 ตำบลหนองพันธา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย วงเล็บจังหวัดบึงกาฬเดิม แก่โจทก์กึ่งหนึ่ง ถ้าหากการแบ่งตกลงกันไม่ได้ให้ประมูลกันระหว่างคู่ความหรือมิฉะนั้นให้ขายทอดตลาดนำเงินมาแบ่งกันคนละครึ่ง และให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชาย ธนชัยบุตรผู้เยาว์ โดยกำหนดให้จำเลยจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์เดือนละ 3,000 บาท นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าบุตรผู้เยาว์จะ บรรลุนิติภาวะ กำให้จำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมเท่าที่ชนะคดีแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ เป็นเงิน 5,000 บาท ยกฟ้องแย้ง ค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนฟ้องแย้งให้เป็นพับคำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 4 แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษาแก้เป็นว่า คำฟ้องในส่วนคำขอ ให้แบ่งสินสมรสเป็นฟ้องซ้ำให้ยกเสีย ให้โจทก์กับจำเลยเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชายธนชัยผู้เยาว์ร่วมกัน คืนค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ในส่วนที่เกิน มา 9,300 บาท และคืนค่าฤชาธรรมเนียม ใช้แทนโจทก์ในชั้นอุทธรณ์ส่วนที่เกินมา 9,300 บาทแก่จำเลย ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์นอกจากนี้ให้เป็นพับนอกจากที่แก้ คงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวตรวจวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกว่า คำฟ้องส่วนที่เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์เป็นฟ้องซ้ำด้วยหรือไม่เห็นว่าการฟ้องในคดีก่อน ซึ่งมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ และศาลมีคำพิพากษาตามยอมกันนั้นเป็นฟ้องเรื่องผิดสัญญาหย่าและแบ่งสินสมรส มิได้มีการฟ้องคดีเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่อย่างใด การฟ้องเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูสามารถฟ้องคดีได้ต่างหาก โดยไม่ต้องอ้างอิงการหย่าเนื่องจากบิดามารดามีหน้าที่ อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์ ไม่ว่าจะหย่ากันหรือไม่และบุตรผู้เยาว์จะอยู่ในอำนาจปกครองของฝ่ายใด ทั้งเมื่อตรวจดูสำเนา ทะเบียนการหย่า ก็ไม่ได้มีข้อตกลงเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่อย่างใด คงมีแต่ข้อตกลงเรื่องให้บุตรอยู่ในความปกครองของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นดังนั้น การฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจึงมิได้เป็นเรื่องที่เคยว่ากันมาก่อนในคดีเดิม จึงไม่เป็นฟ้องซ้ำฎีกาของจำเลยข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยประการต่อไปมีว่า สมควรเพิกถอนอำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ของโจทก์ และให้จำเลยเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ฝ่ายเดียวหรือไม่เห็นว่า แม้นจำเลยจะอ้างว่ามีบุตรสาวคอยดูแลบุตรผู้เยาว์แทนจำเลย แต่เป็นบุตรต่างมารดากับผู้เยาว์ ไม่น่าเชื่อว่าบุตรสาวของจำเลยจะรักและเอ็นดูผู้เยาว์ และจะสามารถดูแลผู้เยาว์ให้มีความสุขได้ อายุก็ไล่เลี่ยกัน เพราะต่างก็เป็นบุตรของจำเลย จึงไม่น่าเชื่อว่า จะช่วยดูแลผู้เยาว์ได้ดีกว่าโจทก์ สำหรับตัวจำเลยก็สมรสใหม่มีบุตรกับภรรยาใหม่อีกหนึ่งคน อายุ2 ปีเศษ เมื่อจำเลยมีบุตรใหม่ จำเลยก็เอาผู้เยาว์ไปให้บิดามารดาของจำเลยซึ่งชรามากแล้วดูแล แสดงว่าจำเลยกับภรรยาใหม่ของจำเลย ไม่ต้องการเลี้ยงดูผู้เยาว์ โจทก์จึงไปรับผู้เยาว์มาอุปการะเลี้ยงดูแทน ส่วนโจทก์ยังไม่ได้สมรสใหม่ จึงเห็นว่า โจทก์สามารถดูแล และอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ได้ดีกว่าจำเลย ผู้เยาว์อายุ8 ปี ขณะฟ้องคดีถือว่าผู้เยาว์อยู่ในวัยที่สามารถดูแล หาอาหารกินเองได้แล้ว หากมีผู้เตรียมอาหารไว้ให้ ประกอบกับ ความผูกพันทางจิตใจของมารดาที่มีต่อบุตรที่ตนให้กำเนิดย่อมมีความแนบแน่น กว่าบิดา การที่บุตรผู้เยาว์อยู่กับโจทก์ซึ่งเป็นมารดาน่าจะมีผลดีต่อสุขภาพจิตของบุตรผู้เยาว์ โจทก์มีรายได้จากการประกอบอาชีพพอสมควร สามารถอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ได้โดยไม่เดือดร้อน ผู้เยาว์จะมีสุขภาพจิตดีกว่า อยู่ ในความอุปการะเลี้ยงดูของจำเลยร่วมกับบุตรสาวของจำเลย และต้องอยู่ร่วมบ้าน กับภรรยาใหม่ของจำเลยซึ่งถือว่าเป็นแม่เลี้ยงผู้เยาว์ และน้องชายซึ่งเป็นบุตรของแม่เลี้ยงกรณีจึงไม่มีเหตุที่จะเพิกถอนอำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ของโจทก์ สมควรให้โจทก์เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์โดยให้โจทก์และจำเลยเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองร่วมกัน ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น แต่เห็นสมควรกำหนดให้ชัดเจนขึ้นโดยให้แต่ละฝ่ายมีสิทธิ์ ติดตามผู้เยาว์ได้ติดต่อผู้เยาว์ได้ตามสมควรแก่พฤติการ ในกรณีที่ผู้เยาว์อาศัยอยู่กับ อีกฝ่ายด้วย ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยประการต่อไปมีว่า สมควรกำหนดค่า อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์เป็นจำนวนแน่นอนหรือไม่เห็นว่าการกำหนดให้จำเลย จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์จำนวน 3,000 บาทจนกว่าผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะเป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้ว ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 148 คดีที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วห้ามมิให้คู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีก ในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันเว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ มาตรา 148 อนุ 1 เมื่อเป็นกระบวนพิจารณาชั้นบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลมาตรา 148 อนุ 2 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่ง ได้กำหนดวิธีการชั่วคราวให้อยู่ในภายในบังคับที่จะแก้ไข เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเสียได้ตามพฤติการมาตรา 148 อนุ 3 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นให้ยกฟ้องเสียโดยไม่ตัดสิทธิโจทก์ที่จะนำคำฟ้องมายื่นใหม่ในศาลเดียวกันหรือในศาลอื่นภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมาย ว่าด้วยอายุความ